แม่จ๋าไปผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ และนี่ก็คือแผลผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี ซึ่งเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้อง บางคนก็บอกว่าเจ็บ บางคนก็บอกว่าชิลๆสำหรับแม่จ๋าแล้วไม่ชิลเลยค่ะ เจ็บปวดทรมานมาก เพราะร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แม่จ๋าก็เพิ่งผ่าตัดคลอดลูกมาได้1 ปีครึ่ง แล้วต้องมาผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกอีก ก็จะเป็นการผ่าตัดแบบดมยาสลบนะคะ ตอนผ่าตัดนี่คือจำอะไรไม่ได้เลย รู้สึกตัวอีกทีแม่จ๋านอนอยู่ห้องพักฟื้นรอดูอาการแล้วค่ะ แม่จ๋าจำได้ว่าตอนนั้นในห้องผ่าตัดมันหนาวมาก ทางคุณหมอเขาก็เตรียมอุปกรณ์กัน พอเตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จแล้ว คุณหมอก็เอาออกซิเจนมาครอบที่จมูกแม่จ๋า และตอนนั้นก็ฉีดยาทางสายน้ำเกลือค่ะ แล้วคุณหมอก็พูดว่าจะรู้สึกเย็นๆหน่อยนะคะ ตอนนั้นแม่จ๋ารู้สึกได้ว่ามันเย็นตั้งแต่ข้อแขนไล่ขึ้นมา จนถึงปลายจมูก แล้วอยู่ๆนะคะ มันก็มีความชะงัก หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปเลยค่ะ รู้ตัวอีกทีนอนรออยู่ห้องพักฟื้นแล้ว ตอนนั้นก็รู้สึกคอแห้ง เจ็บคอเล็กน้อยด้วย เพราะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจระหว่างผ่าตัด พอแม่จ๋าฟื้นแล้ว ทางพี่เปเขาก็จะพาเราขึ้นไปห้องพักค่ะ แต่ระหว่างนั้นถึงแม่จ๋าจะฟื้นแล้วแม่จ๋าก็ยังรู้สึกง่วงซึมอยู่ พอยาเริ่มหมดฤทธิ์เอาแล้วไง เริ่มปวดแผล และก็รู้สึกว่าตัวเองมีเสลดอยู่ในคอด้วยนะคะ จะไอก็ไอไม่ได้ ปวดแผลมาก ตอนนั้นแม่จ๋าผ่าตัดวันศุกร์ค่ะ พอเช้าวันเสาร์คุณหมอเขามาตรวจ คุณหมอเขาก็ถามแม่จ๋าว่ากินข้าวได้ไหม มีมึนหัว มีปวดอะไรมากไหม เดินได้หรือยัง แล้วก็บอกไปว่ากินข้าวได้ ไม่มีมึนหัว ก็มีปวดนิดหน่อย เดินได้แล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยคล่อง คุณหมอก็ตอบกลับว่าแผลก็ไม่ซึม ท้องก็ไม่ค่อยอืด ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านเลยไหม ทีนี้ตอบแบบไม่ได้คิดเลยค่ะ ทั้งๆที่แม่จ๋าก็ยังอยากจะพักอีกสักวัน เผื่อจะมีอะไรฉุกเฉิน ก็เพิ่งผ่าตัดเมื่อวาน วันนี้ได้กลับบ้านเลยป๊าด พอมาถึงบ้านนะคะ เอ้า น้ำแดงซึม เริ่มกลัวละ จะเป็นอะไรไหมเนี่ย รู้งี้ยังไม่กลับดีกว่า นึกไปนึกมา อ๋อ น่าจะตอนที่เรากินข้าวที่บ้าน ตอนนั้นแม่จ๋านั่งแบบขัดสมาธิค่ะ เลยทำให้น้ำแดงซึมออกมา แล้ววันนั้นแม่จ๋าก็นอนนอนนั่งนั่งยาวไปทั้งวัน ก็รอไปล้างแผลที่อนามัยวันถัดไป พอไปล้างแผลหลังจากนั้นก็ไม่ซึมแล้ว แต่ท้องก็เริ่มอืด พอตกดึกมาแม่จ๋าท้องเสียปวดบิดแบบมากๆ ตอนนั้นก็หน้ามืดเหมือนจะเป็นลมด้วยค่ะ พ่อจ๋าก็เอายาดมเอาน้ำมาให้กิน อาการก็เริ่มดีขึ้น พอวันที่ 3 ท้องที่อืดก็เริ่มลดลง แผลแห้งดี เริ่มนอนตะแคงได้ เดินคล่องขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ ระหว่างนี้ก็คือแบบเริ่มเบื่อ ไม่รู้จะทำอะไร นอนนั่งๆทั้งวัน รู้สึกอยากจะออกไปถ่ายคลิปแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้ และก็อยากเล่นกับน้องวลิตก็เล่นไม่ได้ เดี๋ยวน้องวลิตเล่นด้วยแล้วจะโดนใส่แผลแม่จ๋าอีก สถานการณ์ตอนนี้คือทรมานทั้งใจทั้งกาย ตอนที่แม่จ๋ามาถึงบ้านนะคะ น้องวลิตร้องไห้หนักมาก อยากจะมาหาแม่จ๋าก็มาหาไม่ได้ แม่จ๋านี่น้ำตาแตกเลย ย สงสารสุดๆ แม่จ๋าก็พยายามหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆให้ร่างกายได้ขยับบ้าง แล้วอาการนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ ทุกคน คือมันจะเจ็บจุกใต้ลิ้นปี่ข้างขวา เสร็จแล้วมันก็จะร้าวไปถึงกลางหลัง คือแบบเป็นการปวดที่ทรมานสุดๆ พูดก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ เจ็บปวดมาก อาการเหมือนคนจะตุยเลยค่ะ ตอนที่แม่จ๋าปวดมากๆนะคะ แม่จ๋าก็บอกพ่อจ๋าว่าถ้าแม่จ๋าเป็นอะไรไปเนี่ย ฝากดูแลน้องวลิตและดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะ รักมากๆเลยนะ รู้เปล่า พอพ่อจ๋าได้ยินแบบนั้น พ่อจ๋าก็บอกแม่จ๋าว่าอย่าพูดแบบนี้เลยแม่จ๋า ไม่เป็นอะไรหรอก แม่จ๋าแข็งแรงมาก หลังจากนั้นก็ฮึดสู้อีกครั้ง แล้วตอนที่แม่จ๋าไปนอนโรงพยาบาลนะคะ แค่วันนั้นมีคนเป็นนิ่วในถุงน้ำดี รอผ่าตัดประมาณ 5 คนได้ค่ะ คืออายุ 20 30 40 ไล่เลี่ยกันแบบนี้เลย สาเหตุที่เป็นนะคะ ถามๆกันคือสรุปได้ว่ามาจากอาหารการกินทั้งนั้น บางคนก็มีอาการ บางคนก็ไม่มีอาการ คนที่ไม่มีอาการนะคะ คือไปตรวจสุขภาพแล้วเจอ ส่วนคนที่มีอาการก็คือมีนิ่วหลายเม็ดเลย อย่างแม่จ๋าตอนตรวจประมาณ 10 กว่าเม็ด พอเอาออกมาจริงๆ 20 กว่าเม็ด โอ้ยแม่จ๋าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นนะคะ และหลังจากที่สังเกตตัวเองนะ คือแม่จ๋าชอบกินหวาน กินมัน และอดข้าวเช้าบ่อย ดื่มน้ำก็น้อย ทั้ง 4 อย่างนี้แม่จ๋าก็ลอง search ดู คือมันเป็นสาเหตุได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้แม่จ๋าก็กลายเป็นคนไม่มีถุงน้ำดีไปแล้ว กว่าจะใช้ชีวิตปกติได้ก็ต้องรอประมาณ 2-3 เดือน หลังจากนั้นก็พยายามควบคุมอาหารให้ดีที่สุดค่ะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นอะไรอีก หากเราจะกินทุกอย่างที่อยากกินตามใจปาก เดี๋ยวก็มาลำบากร่างกายไปอีก เฮ้อ แม่จ๋าก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เรื่องการกินด้วยนะคะ ใครที่ชอบกินเหมือนแม่จ๋า ถ้าเบาได้ก็เบานะ แม่จ๋ามีคลิปตอนเริ่มเป็นไว้อยู่ ลองไปหาดูกันนะคะ และใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอยู่หรือเปล่า ลองไปตรวจสุขภาพดู หรือใครที่กำลังมีอาการปวดจุกใต้ลิ้นปี่ปวดร้าวไปข้างหลัง รีบไปหาคุณหมอเลยนะคะ อย่าชะล่าใจเลยค่ะ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวอาการจะเริ่มหนักขึ้นทุกที และใครที่เป็นแล้วกำลังจะผ่าตัด แม่จ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่คอยดูแล และทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ